โอเคก็กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New Baby ครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผม วันนี้ผมก็ ก็ผมก็เกริ่นก่อนเลยนะ วันนี้ผมจะมาเล่นแบบ ผมจะไม่ทำภารกิจ ผมจะเล่นแบบ ออนไลน์เลย ดูดิ ผมจะโชว์ skill หรือว่าอะไรได้ขนาดไหน ดูผมเย้แค่สามร้อยดาว มาก่อนเลย ซุ่ม ซุ่มก่อนเลยไหมเฮ้ย เล่นสักตาหนึ่งก่อน เอาเล่นสักตาหนึ่งก่อน เน่ๆตัวที่จัดจัดไว้มาเริ่มเกมกันเลย มา
มา อือหือ
ก็ไม่รู้นะว่าจะโดนหรือเปล่า แต่ที่ที่รู้ๆมันน่าจะเก่ง เฮ้ย เออ ปิดคริสเตียโน่ โอ้โห จ่ายให้เอ็มบัปเป้ โอ้โหฟาวดิ โอ้โห มาติด สวย โยนคัด โอ้โห ไอโด ไม่ได้บอล
มองไปเออ
ผมได้ผมได้ อะไรวะผมไม่ได้ได้ไงวะ เจ็ดเค มาติดโอ้โหมาติดโดนหลอก ฮึ เอาเวส จ่าย จ่าย คริสโน โอ้ ผมโดนหลายลูกแล้วนะ ไม่ไม่ไม่ให้โดนหลายลูกผมโดนทำฟาวหลายรอบแล้ว อืม โมโหใครมาวะ ไม่ได้แดงหรอกเปิดมาเงี้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งได้เตะมุม มา โหช้าไป ไม่ได้ โอ้โห มาเลย เอาเวท เบียดสวยโอ้โห เวลาแม่งเบียดผมแม่งไม่ฟาวเวลาผมเบียดแม่งฟาวเฉย อะไรวะ เฮ้ย สโน หมุน เข้าใน โดนคัดสวย สวย โอ้ ปัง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  ดูดิครับ มา ขยับหน่อยขอขยับหน่อย
เขาเป็นใครมาแผงเดียว นี่เลย จอมกัดจอมกัด เปลี่ยนเลยครับ
ร้อยเลยไหม ไง ชิงหนึ่งสอง หนึ่งสองซัวเรสโอ้โหไม่ถึง มาดิ โอ้ มาติดเป็นไง ไอสัตว์ใหญ่แต่ตัว โหโดนโดนหลอกโดนหลอก โอ้โหเข้าซอง รู้จักไหม เด เค อาร์ สวย เอาเวท เอาเวทยังไง เอาเวทเปิดซัวเรสโอ้โหซัวเรสโอ้โห ไม่ถึง โหแม่งหนึ่งสอง โอ้ ง่ายเกินไป มันง่ายเกินไปใช่ไหม ง่ายเกินจะยิงอ่ะ เปิดงามๆ โอ้โห เออ โอ้ยแม่งฟาวอีกแล้ว มองไป โอ้โหซัวเรส เออเล่นอะไร เล่นอะไรมา โอ้โหไม่ถึงอีก อือหือ ฮึ โห โอ้โหติดเป็นไง
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
เป็นไง สูตรควยอะไรลูกสูตรควยอะไร
เล็ก โอ้โห โรนัลโดทำไมไม่หาบอล
โอ้ ฟอร์ม โอ้โหแล้วกูมาโดนอะไรช่วงบวกหนึ่งเนี่ย อันนี้ผมอาจจะโดนยิงได้เลยนะ โอ้ ไปดิ เป็นไงครับเป็นไงครับ แม่งมาเล่นปารีตามผมเป็นไง ไม่รู้ซะมั่งใครเป็นใคร นะ
ไม่ต้องต่อ ต่อแบบนี้เสียตังค์ เดี๋ยวผมเปิดสุ่มให้ ท่านผู้ชมดู นี่ เอาใครเดีย นี่เลย เนม่า เอาเลยไหม เปิดเลย มีสามร้อยเหรียญกลัวทำไมอ่ะอือ มา ลุ้น เกลือไหม โอ้โห ไม่ใช่บราซิล ไปเลย <sighs> เอาอีก เนมา บราซิลมา บราซิล ไอ้ห่าไม่ใช่บราซิล เฮ้ย เอ็มบัปเป้ โอ้โห เอ็มบัปเป้ผมเก้าหกอันนี้เก้าสามก็ ก็ยังดี อีกรอบ เนมาหน่อย สวยๆ ขอสวยๆ เนมา บราซิล สีเขียวมา โอ้โห แม่งฝรั่งเศสเดียวเลย โอ้โห นาวาน โอ้ ผมไม่ได้อยากได้เลย เซ็งอะครับน้องๆ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กด subscribe กด แชร์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับผม ขอบคุณครับ